<coughs> คุณมิกกี้เมา คุณมิกกี้ อะไรจะปานนั่นไอ้นาย หลวงพ่อคูณอีกแล้วหลวงพ่อคูณสถิตลุงอีกแล้ว <laughs> ลุง ฟังบ่อยเกินไปจนเกิดความรู้ เกินพิกัด ใครเนาะเกินพิกัด พอที่จะเก็ต สติปัญญาเลยรับไม่ไหว อ๋อแปลว่าส่วนตัวส่วนตนของคุณมิกกี้รับไม่ไหวประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะ ไปต่อ สิ่งที่ลุงต้องทำควบคู่ไปด้วยคือการอาบแดดตอนเช้าๆนะคะ ก่อน9 โมงอ๋อ อยากจะให้ลุงออกกำลังกายตึงตังตึงตังติดติดชึงติดติดชึงตามบทบาทลีลาที่ชาวโลกเขาบอกว่ากินอาหาร5 หมู่ 5 จา ออกกำลังกายหลับนอนพักผ่อนวันละ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงนั้นใช่ไหมคะ <laughs> อันนั้นคือกรอบความรู้องค์ความรู้ฝั่งตะวันตกเขาหลั่งไหลมาบ้านเมืองเราเขาก็มาครอบงำวิถีชีวิตของคนไทยไปทุกมิติ โทษลุงหรือเปล่าเนี่ย ต้องโทษคนเกิดก่อนลุงเนาะ ไปเอาองค์ความรู้ฝั่งตะวันตกเขาเรียกกันว่า เป็นวัตถุนิยม นะถ้าเป็นปรัชญาก็บอกว่า ปรัชญาทางด้านวัตถุ นิยมฝั่งตะวันตกนะ ส่วนฝั่งตะวันออกคือบ้านเราเจ้าค่อยนี่ก็คือเป็นจิตนิยมแบ่งให้ได้นะครับ จิตนิยมก็คือเรื่องกายของเราใจของเราจิตของเรา มีรากฐานมีรากเหง้ามาจากพระพุทธศาสนา นี่ ไปนู่นทางจีนนู่นในเรื่องของพระถังซัมจั๋งไปนู่นเห็นไหมไปถึงตักมอไปนู่นเห็นไหมครับ ไปถึง อะไรล่ะ อะไรเด่นๆดังๆยุคสมัยนั้น เล่าอะไร ไม่รู้เราเล่ากันแล้วกัน <laughs> เอานะ แบ่งภาคเลย องค์ความรู้ฝั่งตะวันตก เรียกกันว่าวัตถุนิยมเขานิยมเรื่องของวัตถุความร่ำรวยแสนร่ำรวยโอเคไหมครับ บัดนี้ลุงบอกว่า ไอ้ด้านวัตถุนิยมนั้นมันจะเสื่อม expire มาเรื่อยๆ นะตามสายของพุทธะก็บอกว่าทางฝั่งรูปมันจะเสื่อม ฝั่งนามคือจิตนิยมจะขึ้นโอเคไหมครับเข้าใจ2จุดแบ่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เอาละกลับมาถึงฝั่งลุงนะครับ ไม่ว่าจะเห็น เรียกอะไร ลุงก็ไม่รู้ภาษา ทางด้านอินเทอร์เน็ตเขานะฮะจะมี climate change อะไร จะมีโอ้โหไปไปมามีทั้งตุรกีมีทั้งอะไรต่างๆ super being ASMR อะไรต่างๆนะใส่เข้ามาในแฮชแท็กที่เขาว่ากัน ตอนนั้นแล้วก็เล่นไปตามบทบาทที่สากลนิยมเขาใช้แฮชแท็กไปเรื่อยๆอันนี้เป็นทีมงานเขาทำลุงก็ไม่เกี่ยวต้องไปถามคนที่เขาเป็นทีมงานเอาเองแล้วกันนะมาถึงฝั่งลุงโดยตรงทีนี้ครับผมคุณมิกกี้ ลุงจะเริ่มต้นไงดี ก่อนอื่นใช้คำนี้ดีกว่าได้ไหมครับว่า ใช่ ลุงพอที่จะประเมิน ในสิ่งที่มันเป็นเฉลี่ยนะ ลุงเฉลี่ยมนุษย์ไปเนี่ย มีอยู่3กลุ่ม นะครับ ยุคสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นบัวสี่เหล่าสี่ระดับ โอเคสมัยก่อน อันนี้ในบทบาทของฝั่งพุทธศาสตร์มา อยู่ในบรรยากาศของมนุษย์โลกกันแล้วกันนะ ก็คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้า มนุษย์พระองค์ก็แบ่งไว้4กลุ่ม กลุ่มเหนือน้ำ กลุ่มปริมน้ำ กลุ่มกลางน้ำและกลุ่มใต้น้ำ ก็บอกถึงระดับสติปัญญาของผู้คน ถ้ากลุ่มเหนือน้ำเนี่ยมีคำถามว่าบานหรือยัง ถ้าดอกบัวเหนือน้ำมันบานพอบานปุ๊บแปลว่าได้รับอะไรได้รับลุงใช้คำว่า pure wisdom นะครับตรงนั้น ดอกบัวที่บานแล้วอุปมาว่าคือได้รับ pure wisdom คือปัญญาที่บริสุทธิ์มาแล้ว กลุ่มนั้นก็เรียกว่ากลุ่มพระอรหันต์เดินดินกินข้าวแกง มีเยอะแยะไหมล่ะ 1,250 พระองค์ มาเจอกันที่ป่าไผ่โดยไม่ต้องนัดหมายวันมาฆบูชาคือตรงนั้นเองนะครับเอาไว้กรอบอ้างอิงไว้หนึ่งส่วนหนึ่งตรงนั้น เอาเถอะกลับมาถึงกลุ่มที่บัวเหนือน้ำ แต่ยังไม่บาน มันจะบานหรือไม่บานลุงเสียงดังกิ้งนั่นนะครับมันจะนำเข้าไปสู่คำว่าบัวเหนือน้ำจะบานกัน แปลว่า จะได้รับสิ่งที่มันเป็นพลังงานพลังงานเสียงพลังงานที่บริสุทธิ์ที่ลุงพูดประจำนะฮะ มันคนไหนก็ตามที่สามารถรับได้คนนั้นก็จะว้าววับ นะต่อไป เห็นเขาพูดกันจังเรื่องของพระนิพพานโลกุตตรธรรมนะสุญญตาอนัตตาอะไรต่างๆนะสื่อสารเล่าเรียนกันมาผ่านพระไตรปิฎกกันมากมายกองยุคสมัยนี้เพียงแค่กิ้งเดียวแฮว ว้าว ใครย้อนอดีตทันทีเลยครับ ย้อนอดีตทันที นะทะลุมิติ จากอดีต นะจนสุดอดีตก็แล้วกัน มันจะได้แบบนั้นนี่ยุคมันมาเป็นอย่างนั้นลุงก็ถือโอกาสแจ้งเพื่อโปรดทราบเอาไว้นะฮะว่า วัตถุนิยมมันจะเสื่อมลง จิตนิยมจะขึ้นโดยมีลุงหงอกละมั่งละมั่งเป็นสื่อกลางให้แชร์กันอยู่เวลานี้แหละครับนะคนที่ get ก็โอเคนะบุคคลที่ get ลุงได้ก็คือฝั่งอดีตนี้แบ่งเป็นสี่กลุ่มเหมือนกันนะ สิ่งที่ลุงนำเสนอไป มันจะแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนที่หนึ่งคือ ไม่เห็นด้วยคือรับไม่ได้ สุดโต่ง ก็ออกมาเป็นภาษา ออกมาเป็นกริยาเช่นด่าเมียพ่อลุงสารวัตร108เชิญตามอัธยาศัยลุงก็ไม่หมายตอนนั้นเพราะว่าลุงรู้เลยว่าเขาคือเขาเราคือเราเขาไม่ใช่เรา เราก็ไม่ใช่เขาเขาไม่รู้จักลุงมากพอ เพราะฉะนั้นลุงก็มีหน้าที่ที่จะอธิบายส่วนตัวลุงให้เขาเหล่านั้นได้เข้าใจ เมื่อเวลาเขาไม่เห็นด้วยสุดโต่งต่อไปเมื่อเวลาเขาเข้าใจผ่านภาษาพ่อขุนรามคำแหงในขณะนี้ก็เชื่อว่ามันจะทำให้ลด pressure ส่วนนั้นลงไปในส่วนตัวที่ลุงคิด ภาษาพุทธก็เรียกว่ากลุ่มมิจฉาทิฏฐิคือกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มไม่เห็นด้วย แล้วก็แสดงแบบออกมาแบบสุดโต่งโอเคไหมครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มเห็นด้วยลุงไปเรื่อยๆสบายๆชิวๆดีดีดีเห็นด้วย ทั้งกลุ่มเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมันก็ยังคาราคาซังอยู่ยังค่ำ เพราะฉะนั้นก็มีหน้าที่ลุงอีกแหละ ที่ต้องมาแชร์เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยให้ค่อนข้างจะเข้าใจในตัวตนของตัวเองให้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ อีก สองกลุ่มกลุ่มละ 30% แล้วนะฮะ อีกกลุ่มที่เหลือคือกลุ่มกลางๆมัชฌิมาปฏิปทาแบบชิวๆเหมือนกันเลยครับ กลุ่มเฉยๆเนี่ยมันมีอยู่สองนัยยะ นัยยะที่หนึ่งคือไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนเลยทื่ออย่างเดียว นะนั่นก็เรียกว่าถ้าหากว่าไปเทียบกับ สี่ระดับบนหนาน้ำปริ่มน้ำกลางน้ำใต้น้ำอันนี้มันใต้ตมเลยนะครับ นะคือไม่รู้เลยเนี่ยนี่กลุ่มนี้เรียกว่าถ่ายเททิ้งหมดเลย แล้วอีกบริบทหนึ่งก็คือกลุ่มกลางตัวนี้คือ ค่อยๆแชร์เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ลุงเรียกว่ากลุ่มเฉยๆแต่เฉยๆในรูปแบบของความเข้าใจตามบทบาทลีลาที่ลุงแสดงและลุงนำเสนอ ในเรื่องของจริงไอ้ที่ว่าเนี่ยให้เขาได้เข้าใจไปเลยกลุ่มนี้จะพัฒนาเข้าไปสู่ในเรื่องของอุเบกขา นะ เรียกว่าอุเบกขากันแล้วกันนะ 30% ไม่เห็นด้วย30เห็นด้วย30ตรงนี้มันอยู่ในระดับเดียวกันแล้ว ทีนี้อีก 10% ที่เหลือเนี่ยกลุ่ม wisdom กลุ่มปัญญา 10% เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่ลุงนำเสนอลุงก็ดูภาพรวมในเรื่องของค่าเฉลี่ย จะมีคน 10% ที่ตามงานลุงกันมาสมัยไหนๆแล้วสมัยวิทยุตั้งแต่ปี 40 เป็นต้นมากันแล้วกันนะถึงเนื้อที่มัน65เนาะ เขาจะอยู่ในกลุ่ม 10% ที่จะรู้ว่าลุงคือใครทำอะไรได้บ้างหรือไม่ทำอะไร นะเห็นเองงามกลุ่ม 10% เนี่ยฮะจะพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงขั้นพุทธศาสตร์บอกว่าถึงระดับปัญญาวิมุตติ แล้วก็อย่างน้อยก็ต้องปัญญาวิมุตติแหละครับ แต่เจโตวิมุตติเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครได้ครับผม เพราะว่ามันยาก นะฮะเอาเถอะ ขอให้หลุดพ้นเข้าภาวะนิพพานคือเป็นชาติสุดท้ายกันไอ้รูปแบบนั้นลุงก็ตั้งเป้าไว้ตรงนี้แล้วก็ทำมันมาเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ จนกระทั่งมาถึง วันเวลาและสถานที่ที่มันแจ็คพอตจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของดินฟ้าอากาศที่มัน confirm ลุง วันนั้นก็อย่าลืมว่า ลุงก็หลอมรวมทั้งหมด4ศาสตร์ธรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็อธิบายเรื่องอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนพวกนี้นะครับ แล้วก็พุทธศาสตร์ก็เรื่องของอะไรต่างๆนานาสารพัดทั้งหมดรวมแล้วก็คือจิตศาสตร์นั่นเองครับผมก็มาถึงตรงนี้แล้วครับผม